ครับพบกับผมครับในกัน channel ครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Scooby Doo นี่เป็นซีรีส์ใหม่ของผมนะครับ โอเคนะครับ ผมจะพาคุณไปดูคลิปก่อนครับ ชนวนก่อนเลย เฮีย โอเคไม่ดูคลิปละแม่งโอเคไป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  ไปลุย ผมได้เล่นมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเล่นให้คนดูที่หลัง ไปเริ่มด่านแรกกันเลยครับผมจะไม่สู้บอสให้ดูครับอยากหาย ใช้ เฟสครับไปโอเคไปเฟส ไม่ต้องไปสู้กับบอสเนาะ ไม่ต้องสอนกูเล่นไปละเขียมสอนกูมากี่รอบละ กระโดดกระโดด กระโดด ต้องเอาไอ้แดงๆเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้แดงๆเนี่ย ใส่หัวแม่งอะโอเค ไปเอาไอ้แดงๆใส่หัวมันแล้วก็ขึ้น ขึ้นขึ้นเร็วๆ โอเคไป ต่อกันเลย เอามาขึ้น ใช่ไหมเท่าที่จำได้แล้วก็ปล่อย ไอ้เหี้ยทำไมกูกระโดดไม่ได้ โอเคโอเคไอ้เหี้ย ไอ้สัส เอาขึ้นขึ้น ไปทางนี้ก่อนก็ได้ สวิตช์ โอ้ยเหี้ยให้เปิดสวิตช์นี่กูไม่รู้สิ กูเล่นมากูยังลืมเลย ไป <coughs> ตรงนี้ไปเลย เหี้ยเอ้ย เฮ้อ ทางเมื่อกี้ไม่ต้องไปก็ได้ กูจะไปเก็บ ของยังไม่ครบ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ เพิ่งมาเล่นเมื่อกี้เพิ่งตื่นนี่เพิ่งตื่นนะ เพราะว่าเมื่อวานเล่นแล้วเมื่อวานเล่นแล้ว ซัด ซัดเฮ้ย ไอ้ซัด เหี้ยโอเคต่อ ปึ๊บปึ๊บ กระโดด เดี๋ยว เราต้องไป จะบอกให้กันแล้วกันครับคร่าวๆจะไม่สู้บอสให้ดูกันแล้วกัน ลงไปล่างสุด ให้ไปหาบอส ขึ้น เกียร์มันออกมา ในตรงเฮียนี่แหละครับคุณจะต้องใช้แบบฮึบ เรียบร้อย ตรงนี้ครับผมเก็บมาเรียบร้อยครับผมเล่นก่อนคุณครับ โอเค ไป ด่านที่สองไม่ต้องได้คุณดูนะครับคุณก็น่าจะเปิดแบบดูไปไอ้เฮียด่านแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วไอ้เฮียโคตรยากเลย ยากชิบหาย โอเคเรามาเล่นด่านนี้กันเลย ไป ขอเป็นแจ็คกี้คู่หูกันแล้วกัน ไปกันเตอะ โอ้ยเฮียแบตจะหมดละ นี่ก็เป็นด่านไอปลาหมึก เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นด่านปลานะครับ โอเคแผนที่โอ้ต้องไปเก็บเศษเหล็ก ไกด์อะ ไกด์ ไกด์อยู่ คุณสงสัยใช่ไหมครับว่าเรือมันมีไว้ทำอะไร มันจะเอามาช่วยเราตอนสุดท้ายครับตอนที่เราสู้บอสครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับ ไปกันก่อน เฮ้ยไม่ โอเคโอเคโอเค ตรงนั้นก็ยังไม่มีให้เก็บอะไร โอเค เก็บขนม scooby doo ให้ครบ ตรงนี้ก็เอาไว้โจมตีนี่กระโดดนี่ก็เดินน่าจะเห็นแล้วครับ โอเคไป ผมน่าจะบอกตั้งแต่ตอนแรกแต่ก็ไม่ได้บอก ไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่มีทางไปอ่ะ สัตว์ตัวนั้นไม่ปวดให้กูคุย เฮ้ย ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน โอเคกูเลยเอาแค่ผ่านด่านก็พอเนาะ แบบเอาแค่กุญแจแล้วผ่านด่าน กูจะไปเอากุญแจอ้อย แปะโป้ง ถ้าเราโดนโจมตีเรายังจะไม่ตายนะครับโอ้ยเฮียมันขึ้นมาข้างบนจริงดิ เฮ้ย โอ้ยตก เฮีย กระโดดไม่ถึงอีก ไป ต่อ ผมเล่นเป็นแช็กกี้นะครับ ฮึบ ตีสิ เฮียเนี่ยต้องระวังโอ้ยไอ้สัตว์อึ๊บเนี่ย เนี่ย ฮึบ ที่แดงทองคุณเคยเห็น เอาใหม่ สองฮึบ นั่นแหละ โอเคเก็บทองแล้ว เราก็โดดข้ามไปตรงนั้นต้องระวังเดี๋ยวตาย ฮึบฮึบฮึบ ดูลาดลาวก่อน เดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นเด้งขึ้นไปแน่นอน แล้วก็ปีนตรงนี้ไปฮึบ โอเค ฮึบเด้ง แล้วก็โดดมาไอ้เหี้ย แล้วก็โดด แล้วปุ๊บบอกมาไอ้เหี้ย <laughs> เหี้ยกวนตีนสัตว์ ดูแผนที่ กูลงมาผิดไปปะต้องขึ้นไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ ฮึบ ไปทางนี้ แล้วกูจะขึ้นไปยังไง อ๋อทางนี้ ไป ฮึบ โอ้ยเหี้ย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย ถ้าเริ่มใหม่กูเลิกเล่น โอเคไม่เริ่มใหม่ มัน checkpoint ให้เลยนะกูยังไม่รู้เลยว่ามัน checkpoint ให้ตรงไหนเฮ้ยเหี้ย โอ้ย ฮึบ โอเค ฮึบเฮ้ยเหี้ย อะไรวะ
การ
อะไรแม่
เดี๋ยวไปตัดผมเด้อ เดี๋ยวแม่อาบ อะไร
โอเคไปกันต่อครับ ไอ้กระโดดปึ๊บปึ๊บ อึ๊บ เอ้ย เชี่ย ฮึบ เด้งขึ้นไป สูงสัตว์ประหยัดจริง เรามาต่อเลยอึ๊บ โอเค
เดี๋ยวโทษให้ไปไม่เอาไม่เอาไปปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ไปเราจะไม่ไปสู้กับบอสแล้วนะ เอลเซิร์ชเลย เอากุญแจหัวกะโหลกนี่ไปล่าสมบัติกัน แบบปึ๊บอึ๊บ โอเคมา อัศวิน อ๋ออัศวินขอทำใจแป๊บมาเริ่มเลย แซกกี้ไปเช่นเดิม แต่คนหลังผมจะเอาไป สองด่านนะผมเอาถ้าการสู้บอลผมจะเอาไว้เล่นเป็น challenge กันแล้วกันโอเค ไป เขียนตันสัตว์ โอเคไป ผมจะอันนี้ผมจะเล่นเป็นแบบ พิเศษก่อนนะครับอันนี้ผมจะเริ่มเดี๋ยวผมจะนี่แหละ ผมจะเล่นแบบให้เป็นพิเศษก่อน ต้องขึ้นไป ขึ้น ไอ้เหี้ยนี่ต้องห่วงครับโปรเจคเตอร์ เอ้ยไม่ใช่โปรเจคเตอร์ว่ะเหี้ยนี่ผีจริง ไอ้สัตว์ ฮึบ โอ้ย เหี้ย เอ้ย นั่นแหละ ชักกี้แม่งในการ์ตูนโคตรปัญญาอ่อน โอ้มาผิดทาง จะกระโดดข้ามมาตรงนี้ เฮ้ยไปกลับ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  เซ็งเป็ด ไม่ใช่ทางนั้น โอ้ยเจ็บ ปึ๊บ มืบ ฮึบ
บัวเสร็จแล้วเก็บแก้วน้ำ
ลงไปเลยไม่มีปัญหา ใช่ไหม ที่ตรงนี้ไม่มีปัญหา
น้ำอ่ะไว้ในห้องครัวเดี๋ยวมันแตก
ปิ้ว กระโดด ฮึบ เดินลงไปเรื่อยๆ นี่ มันแอมกูหรอก ตรงนี้ตันไปไม่ได้ โอ้แล้วกูมาทำไมวะเนี่ย มาเก็บ ไอ้เหี้ยอะไร ไม่รู้ปะ ฮะ ทางนี้ มีรูเล็กๆตรงนั้นก็ไม่บอก นะ ไม่อยากไปทางนั้น กูไม่อยากไปทางนั้นโว้ย ข้างขึ้นใช่ไหม ต้องให้กูขึ้น โอ้ย วันนี้ผม งั้น วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดซับถ้าใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าถูกใจก็ให้กด subscribe วันนี้ขอต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอฝากภาพนี้ไว้เป็นที่ระลึกกันละ บ๊ายบาย